สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะ ก็ เมื่อวานวิวได้กล่องพัสดุจาก junkyspot อีกแล้ว อันนี้เป็นที่วิวซื้อเองนะ วิวสั่ง ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว แต่ว่าไอ้ PayPal อ่ะ มัน มัวแต่ pending อยู่นั่นแหละ ก็คือไม่ยอมโอนเงินเข้าไปให้เว็บไซต์เขาสักที ก็เลยของก็เลยมาช้าเลย เพราะว่าต้องไปติดอยู่ตรง PayPal เนาะ แต่วันนี้ก็ได้ของแล้วนะ ก็ดีใจมาก ยังไงเดี๋ยววิวจะแกะให้ดูกันเลยว่าข้างในเนี่ยวิวได้อะไรบ้าง ก็เดี๋ยววิวจะไปแกะข้างหลังกล้องนะคะ เพราะว่าจะได้ประหยัดเวลาเนาะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ โอเค ข้างหน้านี้ก็เป็นน้อง Hujoo Dana ของเรานะคะ เรามาดูกันเลยว่า น้องน่ารักหรือเปล่า ก็ โอเคนะ ยังไม่ได้แต่งหน้าก็เลยอาจจะดูหน้าแบบล้นๆหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวแต่งหน้าแล้วก็สวยอะ วิวได้น้องมาแบบ รุ่นนมใหญ่นะคะ เพราะว่า ชอบนมใหญ่ เซ็กซี่ แล้วก็นี่เป็นแขน มือ Hujoo Dana เป็น double jointed นะคะ ก็คือ มี เขาเรียกว่าไงวะ ข้อต่อ2ข้อ ตรงขาก็เป็นข้อต่อ2ข้อ นะคะ เรามาดูกันเลย ว่าเวลาขยับท่าอะไรได้บ้าง ก็ขยับท่าได้เหมือนคนน่ะ นะ ก็เหมือน BJD doll ทั่วไปนะคะ นั่งได้ โพสท่าได้หลายท่า นั่งแอปเปิลก็ได้แบบนี้ เห็นปะ ความสูง 44 เซนติเมตรนะคะ ก็ถือว่าตัวใหญ่พอควร โอเค เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นกันเลยว่าวิวได้อะไรมาอีกบ้าง อันนี้ เดี๋ยวเราซูม เข้าไปนิดนึง อันนี้เป็น แถมพวงกุญแจมาให้นะ เป็น ยูนิคอร์นน่ารักมาก อันนี้เป็นซิลิโคน head cap นะคะ เอาใส่ตรงหัวจะได้ แน่นขึ้นเวลาใส่วิก วิกจะได้ ติด วิกจะได้ไม่หลุดง่ายนะ ก็แบบนี้พอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะเลย แล้วก็มีอะไรอีกบ้างเอ่ย อ๋อ แล้วก็วิวสั่งลูกตามา2สีนะคะ มีสีเทา กับ กับสี ฟ้า สวยมาก แถมลูกอมมาให้นะ เป็นลูกอมแคนดี้ แล้วก็เย้ อันนี้คือวิกนะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย แถมพวงกุญแจเล็กๆให้อันนึง เป็นตัวในโปเกมอนมั้ง รู้สึก แล้วก็เย้ วิก เรามาใส่วิกกันเลย เป็นวิกผมตรงหน้าม้าธรรมดา สี Ash Blonde ลองใส่วิกกันเลย เดี๋ยวก่อนนะ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ใส่ไงเนี่ย ใส่งี้ปะ โอเค อุ้ย เปรี้ยว อ่ะ ตรงละ เย้ ใส่วิกแล้ว เหมือนผีเลย ตาไม่มี นี่น่ารักนะคะ วิกนุ่มนะ วิกไม่ได้แบบไม่ใช่วิกกากๆอะ วิกผมนุ่ม เรามาดู เดี๋ยวเรามาลองเอาตาใส่เข้าไปดูกันว่า จะ น่ารักหรือเปล่า ก็วิธีแกะหัวของ Hujoo ก็เหมือนเดิม ต้องค่อยๆ ขยับมัน จนกว่ามันจะออกมา วู้ ยาวมากเลยเชือก ตัวมันใหญ่พะรุงพะรังมากเลยอะ ไม่เคยเล่นตุ๊กตาใหญ่ขนาดนี้มาก่อน โอเค ลองสีอะไรดี เอาสีเทาก่อนก็แล้วกัน ตาสีเทา เหมือนเดิมอะนะคะ ก็คือ ตุ๊กตารุ่น Hujoo มันจะ มีจาน จะมีถ้วยใส่ตาข้างในให้ พอดีเป๊ะแบบนี้ นะ แล้วก็มาดูกันว่า ตาสีเทาจะตลกหรือเปล่า โอ้ ไม่ตลกนะ น่ารัก นี่คือตาสีเทา เดี๋ยวมาดูตาสีฟ้ากัน อ้าว หายไปไหนข้างนึง เอาเจอละ ลำบากมากเลยการอัดวิดีโอเนี่ย อุปกรณ์ไม่พร้อมก็งี้แหละ เนาะ โอเค ใช่แล้ว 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 อุ๊ย สีฟ้าน่ารัก น่ารักมาก เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะแต่งหน้าแล้วนะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะแต่งหน้าไอตัวที่ได้เมื่อวาน ไอตัวที่ได้วันก่อน แล้วก็จะแต่งตัวนี้ ว่าจะทำวิดีโอว่าวิวแต่งหน้ายังไงด้วย จะได้เห็นกันเนาะ เผื่อใครอยากจะลองแต่งก็จะได้แต่งตาม โอเค ยังไงก็แค่นี้แหละ ก็แค่มาโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง เผื่อใครสนใจอยากซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูราคาทั้งหมดทั้งมวลที่วิวสั่งมาทั้งหมดที่มีเนี่ยนะ ที่วิวสั่งมานะคะ ก็มี Dana Large Bust Apricot No Face Up Silicone Wig Cap 7 and 8 inches Silver Gray Eyes Blue Eyes and Synthetic Straight Ash Blonde Hair ราคาทั้งหมดทั้งมวลรวมค่าส่ง นี่คือราคานะ ราคาทั้งหมดทั้งมวลรวมค่าส่ง 191.82 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินไทยเท่าไหร่ก็คูณ 33 นะคะ เปิดเครื่องคิดเลขแล้วก็ใส่ตัวเลขนี้เข้าไปแล้วก็คูณด้วย 33 ก็จะเป็นราคาเงินไทย ซึ่งวิวคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 พันกว่าบาท ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกมากสำหรับตุ๊กตา BJD doll สภาพใหม่ แล้วก็ได้ทั้งวิกได้ตา แล้วจริงๆเนี่ย วิวมีเงินเหลือสั่งวิกใน eBay สั่งรองเท้าสั่งเสื้อผ้าใน eBay เพียบเลยอะคือ ถ้าใครงบน้อยหรือว่าเงินมีจำกัดนะคะ ก็ลองหันมาของยี่ห้อ Hujoo นะคะ ซึ่งทำมาจากตุ๊กตาทำมาจาก ABS plastic คล้ายๆพลาสติกของเลโก้นะคะ ราคาถูกกว่าเรซินเยอะ แข็งแรงกว่า สีไม่เหลืองตากแดดได้นะ ไม่ต้องกลัวสีเพี้ยน ไม่ต้องกลัว คือดูแลรักษาง่ายกว่าเรซินเยอะ แล้วก็ถูกกว่าเยอะมาก ก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจลองดูที่ www.hujo.com เลยค่ะ ไปก่อนแล้ววันนี้ บายนะคะ บ๊ายบาย